งูเห่าพ่นพิษแดง เป็นสายพันธุ์งูที่น่าสนใจ โดยมันมีลำตัวสีแดงอมส้ม ตัดกับแถบสีดำที่คอ และมีรอยหยดน้ำตาสีดำอยู่ใต้ตา มันเป็นงูพิษขนาดกลางสามารถโตได้ถึง 1.5 เมตร พิษของงูเห่าพ่นพิษแดง มีลักษณะเช่นเดียวกับงูเห่าชนิดอื่นๆ ซึ่งส่งผลต่อระบบประสาท งูเห่าพ่นพิษแดง มักอาศัยอยู่บนบก เป็นงูที่มีความว่องไว โดยมันจะออกหากินเวลากลางคืนครับ งูชนิดนี้เมื่อถูกรบกวนจะสามารถแผ่แม่เบี้ย และส่งเสียงขู่ได้ เมื่อผู้บุกรุกยังไม่ยอมถอย มันจะพ่นพิษใส่ดวงตาผู้บุกรุก ทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อน และตาบอดได้ งูเห่าพ่นพิษแดง พบในแอฟริกาตะวันออก ในประเทศจิบูติ เอสทีเรีย โซมาเลีย อียิปต์ และตอนใต้ของเอธิโอเปีย ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ตามทุ่งหญ้าสะวันนาที่แห้งแล้ง และพื้นที่กึ่งทะเลทรายของแอฟริกาตะวันออกครับ African Bush Viper มีลักษณะเด่นอยู่ที่เกล็ดที่มีลักษณะแหลมเหมือนหนาม และสีสันที่หลากหลายได้แก่สีแดง สีส้ม สีส้มแดง หรือสีเหลือง โดยจะผันแปรไปตามชนิดย่อยของมัน African Bush Viper เป็นงูพิษที่พบได้เฉพาะเขตร้อนทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารา ในทวีปแอฟริกา มันเป็นงูพิษขนาดเล็ก ตัวเต็มวัยมีความยาวประมาณ 55 เซนติเมตร แต่อาจโตสูงสุดได้ถึง 80 เซนติเมตร งูชนิดนี้อาศัยอยู่ในป่าฝนและป่าดิบชื้นโบราณ อาหารของ African Bush Viper ได้แก่ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดเล็ก กิ้งก่าหนูนก และแม้แต่งูชนิดอื่นๆ โดยพิษของมันเป็นอันตรายต่อระบบเลือด ทำให้เกิดอาการปวด บวม และมีปัญหาต่อการแข็งตัวของเลือด ซึ่งนำไปสู่การตกเลือดอย่างรุนแรง ปัจจุบัน African Bush Viper ถูกคุกคามจากการทำลายที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ และการตายจากโรค